ตักเปียกปูนใส่แก้ว ต้องเคาะๆ นะ แล้วก็จะมีกะทิไว้ข้างบน เขียวเนาะ เขียวใบเตยแท้ๆ เด้นี่ ไม่ได้มีอะไรเลย เขียวใบเตย ปั่นสดๆ มันเลยเขียว นี่เนาะ ราดกะทิราดขนมเปียกปูน กะทิก็จะมันๆ เค็มๆ หน่อยนะคะ เนี่ยนะคะ ราดไม่ต้องเต็มมากเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะเอา พอเย็นแล้วเราก็จะเอางาคั่วหอมๆ มาโรยอีกทีหนึ่ง ถ้าเต็มเราก็ปิดฝา มันก็จะโดน มันก็จะไม่สวยงาม นี่นะคะ เขียวสวยงามเนาะ นี่นะคะ หลังจากที่เย็นแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็จะเอางาคั่วมาใส่ นี่นะคะ งาคั่วเราก็คั่วใส่ สีขาวกับสีดำ เราก็จะใส่ เราล้างมือแล้วนะคะเพื่อนๆ ปิดด้วยฝาเรียบ นี่นะคะ เดี๋ยวดังแก๊ก นี่ค่ะ เป็นอันเสร็จนะคะ เราขาย10 บาทจ้ะ คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องครัวแม่วิไลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อร่อยค่ะ